นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมโยคีผู้ใฝ่ใจในการปฏิบัติธรรมทั้งหลาย การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ของญาติโยมโยคีทั้งหลาย ที่มาปฏิบัติณสถานที่นี้ เรียกว่าการมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตามหลักสติปัฏฐานสี่ ในสติปัฏฐานสี่เราเรียกย่อๆง่ายๆว่ากาย เวทนา จิตและก็ธรรม ในขณะที่เรากำหนดไปในกายของเราเนี่ย ในฐานทั้งสี่ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน รูปนามก็ปรากฏอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ต้อง สนใจเอาใจใส่ ดูแลตัวเราเอง คำว่าสนใจเอาใจใส่ดูแลตัวเราเอง คือปฏิเสธที่จะดูแลคนอื่น ทำไมต้องปฏิเสธจะดูแลคนอื่น เพราะกิเลสมันเกิดที่เรา มันก็ต้องกำหนดที่เรา ถ้าเราไปดูแลคนอื่นแล้วไปกำหนดที่คนอื่นเนี่ยกิเลสจะดับได้ไหม ก็ดับไม่ได้หายไม่ได้ นั่นก็บอกกิเลสเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น ก็เกิดที่ใจของเราเนี่ย แล้วเกิดที่ตาขณะเห็นรูปเนี่ยก็มีความชอบใจไม่ชอบใจ หูขณะได้ยินเสียงก็มีความชอบใจไม่ชอบใจ จมูกเมื่อดมกลิ่น ก็มีความชอบใจ ความไม่ชอบใจ ลิ้นเมื่อสัมผัสรส ก็มีความชอบใจและไม่ชอบใจ กายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็ง ก็มีความชอบใจไม่ชอบใจเกิดขึ้น แม้แต่ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ อารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนา และก็ไม่น่าใคร่ไม่น่าปรารถนา ดังนั้นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็บอกว่า กิเลสเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาถ้าเราขาดสติ ในการกำหนด เราจึงต้องอาศัยกำหนดให้ต่อเนื่อง เพื่อป้องกันกิเลสไม่ให้มันเกิดขึ้น นั้นเราจะห้ามไม่ได้เลยถ้าเราไม่กำหนดต่อเนื่อง แค่เรา ลืมกำหนดแค่วินาทีเดียวจิตเราก็คิดส่งออกนอกแล้วนะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันสะสมมาตั้งแต่เล็กยันโต ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ถ้าคนไหนฝึกไปนานๆแล้วจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าโอ้เราเนี่ยเข้ามาปฏิบัติแล้วรู้สึกเบากายเบาใจ ไม่เหมือนกับวันที่เรามาใหม่ๆรู้สึกกำหนดอะไรก็กำหนดไม่ถูกต้องอึดอัด ขัดข้องคับแค้นไปหมดเลย เนี่ยพอเราฝึกไปนานๆแล้วรู้สึกว่ามันมีความเบากายเบาใจกำหนดอะไรก็ไม่ลำบากเหมือนตอนที่มาใหม่ๆนี่ก็คือเราเริ่ม กำหนดได้ดีขึ้นแล้ว นั้นจิตเราเนี่ยต้องค่อยๆฝึกฝนไปกำหนดบ่อยๆทำบ่อยๆให้คุ้นชินกับการภาวนา ให้อยู่กับตัวเองนะ คนไหนที่ฝึกไปนานๆแล้วเนี่ย จะมีอาการของจิตที่สงบ แล้วก็มีความสุขจะมีความเอิบอิ่มเกิดขึ้น หรือเรียกว่าจะมีปิติเกิดขึ้นนะ ปิติเนี่ยมันก็มีอาการหลายอย่าง ปิติเนี่ยโดยองค์รวมก็มี5ประการ คือ1ขุทกาปิตินะเรียกว่าปิติแบบเล็กน้อยเช่นขนลุกเป็นพักๆหรือน้ำตาไหล เป็นพักๆ2คณิกาปิติ คือปิติแบบ สู้ซ่าเหมือนกับมีแผ่ไปร่างกายของเราเนี่ย มันรู้สึกสู้ซ่าแล้วขนลุกชูชัน ปิติอย่างที่3เนี่ย เรียกว่าโอตกันตกาปิตินะ จะมีลักษณะที่ เรียกว่าเป็น คลื่นระลอกชัดนะเหมือนกับเป็นคลื่นซัดสายไปในกายของเราเนี่ย แล้วก็จะแผ่ซ่านไปเป็นพักๆเหมือนกัน ปิติอย่างที่4นะ เรียกว่าอุเพงคาปิติ ตัวรู้สึกจะเบา เหมือนกับโลดลอย เหมือนกับตัวเองจะลอยได้ บางทีมันคิดว่าตัวเองลอยได้นะนั่งกระโดดอยู่นั่นแหละคิดว่าจะลอยได้กลับลอยไม่ได้เนาะ แต่บางคนก็สามารถลอยได้นิดหน่อยนะ นั่นก็เรียกว่าอุเพงคาปิติปิติแบบโลดโผนหรือโลดลอย ปิติอย่างที่5เรียกว่า พลนาปิติ ปิติแบบนี้เขาเรียกว่าแบบเอิบอาบ